สวัสดีทักทายจ้า งานวันเกษตรมขจ้าเพื่อนๆพาชมงานนะคะ ร้านภายในงานนะคะเพื่อนๆ ร้านกีตาร์จ้า ขายฮอทดอกนะจ้า น้ำผลไม้จ้า พาชมในงานนะคะ อร่อยอร่อยอร่อยจ้า ฮอทดอก5 บาทเลยค่ะ ทุกชิ้นนะคะเพื่อนๆนี่แต่น่าเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยงานเกษตรมขขอนแก่นจ้า